สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักข่าวโอ้ My Clip ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับสรยุทธครับ
ค่ะ บิงค่ะ
เอกลักษณ์ครับ
ตัวบลิงเองนี่ชอบดูละครแนวไหน
ชอบทั้งสองแนวเลยค่ะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องละครไทยกับละครเกาหลี
อืม
เอกแรกนะครับ
ผมชอบดูซีรีส์ครับ
อ๋อดูซีรีส์หน้า
ผมติดซีรีส์เกาหลีครับ
อ๋อหน้าไม่ให้ดูซีรีส์เกาหลีเนาะพูดอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันถึงเรื่องของละครไทยกับซีรีส์เกาหลี มันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมาก
ใช่
พูดถึงซีรีส์เกาหลีเนี่ยคนจะมองว่าภาพสวย เรื่องราว character หรือว่าบทบาทของนักแสดงแต่ละคนนี่นะฮะจะมีเขาเรียกว่า moment ที่ถ้าเป็นคนจนต้องจนจริงๆ
จน
อืม
หน้าไม่แต่งไอคนที่รวยก็รวยล้นฟ้า
จริงๆใช่
เขาจะมีบทบาทหรือว่ามี character ที่แบบจับต้องได้แต่พล็อตจะซ้ำเดิมๆ
อ๋อ
ถ้าบ้านรวยต้องรวยหมดและจีบผู้หญิงจน
ใช่ มีปมในจิตเนาะ
อืม
ต้องมีปมในจิตเพราะว่าอันนี้น้องบลิงดูบ่อยนะแต่พูดถึงเรื่องของละครไทยกันบ้างละครไทยนี่คือแน่นอนว่าเรื่องจะเป็นการสอดแทรกสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันเข้าไปด้วยอะไรกำลังมาใส่เข้าไปหมด
เออ พูดถึง costume กันดีกว่า
อืม
costume การแต่งหน้านะคะ makeup ของเขาจะแบบใสๆบางๆ จะไม่แต่งจัดตลอดเวลาเหมือนกับถ้าเราเทียบกับละครไทยนะคะ ที่แบบเวลานอนเนี่ยยังสวยเด้งขนตาเนี่ยเป็นประกายขอบตาเป็นบล็อกดำปีปากแดงแจ๊ดคือสวยตลอดแบบเหมือนละครไทยจะเน้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม
มีนะก็ต้องใช้ให้มันคุ้มสิลูก
มีเท่านี้ละจ้ะ
น้องบลิงเองกำลังด่าละครไทยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้พูดว่าไม่ดีเลยพี่
เป็นการ
อ๋อ
แก๊ป
วิเคราะห์
เดี๋ยวช่องอื่นไม่รับ
เสียมเนี่ยเสียมเนี่ย
นะฮะไม่รับเล่นละครนะไปดูส่วนของพล็อตกันบ้าง
เออ ค่ะ
พล็อตส่วนใหญ่จะเป็นพล็อตน้ำเน่าแต่ส่วนใหญ่จะมีการสอดแทรกสถานการณ์เช่นการเมืองมาก็ต้องมีเรื่องคำคมการเมืองเข้าไปสอดแทรก
อืม ค่ะ
หน้าที่ของข้าราชการ คือต้องรับใช้ประชาชน
ด้วยซีรีส์เกาหลีเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยแต่ก็
ค่ะ อืม
อืม
ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดมันก็ต้องมีข้อเสียที่ว่า tie-in มากเกินไปละครไทย
อืม
ไม่เน้น tie-in เน้นตบตบตีตี
ใช่
ละครไหนติดกระแสติดลมบน
อืม
ต่อไปอีกสรยุทธ์ไม่มีน่าจะมีงานทำแล้วนะครับ
แหมละครไทยก็ไม่ได้แย่ละครไทยก็ดีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นเราสองคน เอ้ยเราสามคนนึกว่ามีแค่แพทริกคนเดียวเออเอ้ยไม่ใช่
การหรือยังไงฮะ
เอกแลนงั้นพวกเรา
แล้วนะ
น้องบลิงพักผ่อนน้อยครับนะฮะ
<laughs> สามคนนะคะ ขอตัวไปดูทั้งละครไทยแล้วก็ละครเกาหลีกันต่อค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ